สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสถานีแห่งความสุขกับช่วงเจ้าแม่สายโพสต์ BNK48 ครับ ซึ่งเราก็ดำเนินการมาถึงเดือนมกราคมปี 2564 แล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ดูของเดือนธันวาคมปี 2563 ก็คลิกที่ตัวไอได้เลยครับ และวันนี้ก็อย่างที่บอกครับว่าเราจะมาอยู่ในเจ้าแม่สายโพสต์ BNK48 ประจำเดือนมกราคมปี 2564 ซึ่งเป็นการเก็บข้อมูลเมื่อวันที่ 12 มกราคมหลังเวลา 18 นาฬิกาจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ก่อนเวลา 18 นาฬิกาครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยว่าใครใน BNK48 จะโพสต์เยอะที่สุดในเดือนมกราคมปี 2564 เรามาเริ่มกันที่ Member BNK48 ที่โพสต์ไปทั้งหมด 2 โพสต์ เธอคือ มิโอริ ไมค์ เคท และวิวครับ อันดับที่ 24 Member BNK48 ที่โพสต์ไปทั้งหมด 4 โพสต์ เธอคือ ก่อนและอีฟครับ อันดับที่ 23 Member BNK48 ที่โพสต์ไปทั้งหมด 6 โพสต์ เธอคือ ซัดจัง เปี่ยม ผักขม นาย และมิวนิกครับ อันดับที่ 22 Member BNK48 ที่โพสต์ไปทั้งหมด 8 โพสต์ เธอคือ คามินและฟอนครับ และอันดับที่ 21 กับ Member BNK48 ที่โพสต์ไปทั้งหมด 9 โพสต์ เธอคือ วี พาขวัญ มายู และโมเน่ครับ เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ 20 ถึงอันดับที่ 11 กันเลยว่าจะมีใครบ้าง เรียนเชิญรับชมเลยครับ และนี่ก็คืออันดับที่ 20 ถึงอันดับที่ 11 นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกับอันดับที่ 10 ถึงอันดับที่ 1 กันเลย เริ่มต้นกันที่อันดับที่ 10 Member BNK48 ที่โพสต์ไปทั้งหมด 22 โพสต์ เธอคือ แพนด้า เอิร์น และเกรซครับ อันดับที่ 9 Member BNK48 ที่โพสต์ไปทั้งหมด 23 โพสต์ เธอคือ แพมแพม ยาหยี และโยเกิร์ตครับ อันดับที่ 8 Member BNK48 ที่โพสต์ไปทั้งหมด 24 โพสต์ เธอคือ โมบายและพีคครับ อันดับที่ 7 Member BNK48 ที่โพสต์ไปทั้งหมด 25 โพสต์ เธอคือ ออน น้ำหนึ่ง และแพนเค้กครับ อันดับที่ 6 Member BNK48 ที่โพสต์ไปทั้งหมด 29 โพสต์ เธอคือ เฟรมครับ อันดับที่ 5 Member BNK48 ที่โพสต์ไปทั้งหมด 31 โพสต์ เธอคือ สตางค์และเจ้าเข็มครับ อันดับที่ 4 Member BNK48 ที่โพสต์ไปทั้งหมด 33 โพสต์ เธอคือ ฮูปครับ อันดับที่ 3 Member BNK48 ที่โพสต์ไปทั้งหมด 34 โพสต์ เธอคือ ฝ้ายครับ อันดับที่ 2 Member BNK48 ที่โพสต์ไปทั้งหมด 39 โพสต์ เธอคือ แบมบูครับ และอันดับที่ 1 ของเจ้าแม่สายโพสต์ BNK48 ประจำเดือนมกราคมปี 2564 ซึ่งเธอโพสต์ไปทั้งหมด 46 โพสต์ เธอคือ เจนนิสครับ และนี่ก็คือเจ้าแม่สายโพสต์ของ BNK48 ประจำเดือนมกราคมปี 2564 นะครับ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าในเดือนกุมภาพันธ์ BNK48 คนไหนจะโพสต์เยอะที่สุด ก็คอมเมนต์บอกเราไว้ข้างล่างได้เลยครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ดูเจ้าแม่สายโพสต์ BNK48 ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี 2564 ก่อนใครเลย และก็อย่าลืมติดตามเราผ่านทางช่องทางดังนี้ครับ ก็มี Instagram Facebook Fanpage IG แล้วก็ TikTok นะครับ ติดตามเราข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ หรือจะคลิกลิงก์ตรง description ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดี